สวัสดีเพื่อนๆผู้รักรถไฟและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมจ่าบอลคนรักรถไฟนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็จะพาเพื่อนๆนะครับมารู้จักสถานีรถไฟแห่งหนึ่งที่จังหวัดนครนายกนะพูดถึงนครนายกนะครับหลายคนอาจจะยังไม่ทราบว่า มีรถไฟผ่านด้วยแล้วก็มีรถไฟที่รับส่งผู้โดยสาร ที่นี่นะครับสถานีรถไฟบ้านปากพลีนะครับก็อยู่ที่ตำบลปากพลีอำเภอปากพลีจังหวัดนครนายกอยู่ในเส้นทางรถไฟสายตะวันออกเส้นที่ไปอรัญญประเทศด่านพรมแดนบ้านคลองลึก สำหรับสถานีแห่งนี้นะครับก็อยู่ห่างจากอำเภอเมืองนครนายกเนี่ย28 กิโลแล้วก็ห่างจากอำเภอปากพลีนะครับ12 กิโลจะสังเกตได้ว่าบรรยากาศโดยรอบเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นบรรยากาศแบบทุ่งนานะครับผมก็เป็นสถานีเล็กๆ นี่นะครับส่วนอาคารสถานีก็เป็นอาคารไม้ รูปแบบสไตล์เก่าๆนะครับก็มีความคลาสสิก เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับเราก็จะพามารู้จักแล้วก็ชมบรรยากาศกันที่สถานีแห่งนี้ สำหรับจังหวัดนครนายกนะครับก็จะมีสถานีรถไฟเนี่ยมี2แห่งนะครับสถานีหนึ่งก็คือสถานีบ้านปากพลีแห่งนี้ส่วนอีกสถานีนะครับก็คือสถานีองครักษ์ซึ่งอยู่ในเส้นทางคลอง19ไปแก่งคอยนะครับก็เป็นเส้นทางที่มีเฉพาะรถสินค้าเท่านั้น สำหรับสถานีบ้านปากพลีนะครับก็จะอยู่ระหว่างที่อยู่รถหนองน้ำขาวแล้วก็สถานีปราจีนบุรี นี่ก็เป็นป้ายสถานีนะครับก็จะสังเกตว่าบรรยากาศโดยรอบเนี่ยบรรยากาศก็จะเป็นทุ่งนานะครับเป็นสถานีที่เรียกได้ว่าอยู่กลางทุ่งเลยก็ว่าได้นะ <laughs> หน้าสถานีนี้นะก็จะเป็นทุ่งนา ถ่ายรูปสวยเลยนะครับผมสำหรับผู้ที่ชื่นชอบรถไฟ นี่นะครับสถานีนะครับก็จะมีทางประธานหนึ่งแล้วก็เป็นทางหลีกหนึ่ง นี่นะครับก็เป็นสถานีเล็กๆนะฮะบรรยากาศโดยรอบก็มีความเงียบสงบ ด้านหลังนะครับเราก็จะเห็นเป็นวิวภูเขาด้วยนะครับนั่นคืออุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ซึ่งเดี๋ยวเราจะพาไปชมวิวกันนะครับ บริเวณริมชานชาลานะครับก็จะปลูกต้นมะขามนะครับเป็นรั้ว ถือได้ว่าเป็นรั้วธรรมชาติเลยนะ นี่นะครับ บรรยากาศก็ดูสงบมาก แต่ดูบรรยากาศเนี่ยจะไม่ค่อยมีผู้คนขึ้นลงสักเท่าไหร่ นะเพราะว่าเป็นสถานีที่ค่อนข้างอยู่นะห่างไกลจากชุมชนนะครับผม ก็คิดว่าจุดประสงค์ของการสร้างเนี่ยน่าจะเพื่อการหลีกขบวนรถซะมากกว่า นี่ก็เป็นตัวอาคารนะครับสถานีบ้านปากพลี ก็เป็นอาคารไม้นะครับที่ดูสวยงาม ส่วนด้านหลังนะครับก็จะมีถนนเส้นเล็กๆอยู่ ด้านข้างนะครับก็เป็นที่นั่งพักคอยนะครับ นี่นะเป็นอาคารไม้ มีความดั้งเดิมนะครับคลาสสิก ส่วนด้านหน้านะครับก็อาจจะมีป้ายนะครับบ้านปากพลี เราเดินมาชมด้านนี้ต่อนะครับตอนนี้เราก็ถ่ายกันในช่วงสายๆนะครับประมาณ9 โมง นี่นะครับฝั่งนี้ก็จะมีต้นมะพร้าวนะครับปลูกเรียงรายกันอยู่ สำหรับฝั่งนี้นะครับก็จะไปปราจีนบุรีนะครับอรัญญประเทศด่านพรมแดนบ้านคลองลึก ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งเข้ากรุงเทพ นี่นะครับ
สำหรับตรงนี้นะครับก็เป็นบริเวณช่องขายตั๋ว นะมองออกไปด้านนอกนะครับเราก็จะเห็นวิวทุ่งนาที่ดูสวยงาม นะสบายตานะครับ บรรยากาศก็ดูคลาสสิก สำหรับสถานีรถไฟบ้านปากพลีนะครับก็มีรถไฟรับส่งวันละ10ขบวน ในส่วนของเที่ยวเข้ากรุงเทพนะครับก็มีขบวน372 ตี 5:07 นาทีขบวน278นะครับ 7:24 นาทีขบวน280 9:25 ขบวน282 บ่าย 2:23 นาที และขบวน276นะครับ 4:47 นาที ในส่วนของเที่ยวที่ไปปราจีนบ้านคลองลึกนะครับก็มีขบวน275 8:38 นาทีขบวน281 10:35 นะครับขบวน279 บ่าย 3:07 นาทีขบวน277 5 โมงนะครับ33 นาทีและขบวน371 2 ทุ่ม 24 นาที
ก็พามาชมบรรยากาศด้านหลังสถานีนะครับซึ่งเราก็จะเห็นวิวอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่อย่างชัดเจนนะครับก็จะมีลักษณะเป็นเทือกเขาเนี่ยยาวตลอดแนว สำหรับอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับก็จะครอบคลุมพื้นที่4จังหวัดก็จะมีสระบุรีนครราชสีมา นครนายกนะครับแล้วก็ปราจีนบุรี นี่นะครับวันนี้บรรยากาศดีนะครับวิวสวยมาก เห็นภูเขาอย่างชัดเจน ตอนนี้นะครับก็จะมีขบวนรถธรรมดาที่280ด่านพรมแดนบ้านคลองลึกกรุงเทพ เข้าจอดสถานีบ้านปากพลีนะครับ วิวฝั่งนี้สวยมากนะฝั่งที่ไปปราจีน เห็นเมฆนะครับแล้วก็ภูเขาทุ่งนา สำหรับสถานีต่อไปนะครับก็จะเป็นที่อยู่รถหนองน้ำขาวแล้วก็สถานีบ้านสร้าง มาชมขบวนคี5183นะครับวิ่งผ่านสถานีบ้านปากพลี วันนี้ก็มีคีฮะนะครับทำขบวนรถนำเที่ยวรู้สึกว่าจะไปปาจีนนะครับเป็นขบวน941ค่อยๆมาอย่างสวยงามนะครับ โอ้เป็นบรรยากาศที่สวยงามมากนะคีฮะกับบรรยากาศทุ่งนาที่บ้านปากพลี สำหรับคลิปนี้นะครับที่สถานีรถไฟบ้านปากพลีนะครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับบรรยากาศสถานีกับบรรยากาศทุ่งนานะครับก็รวมกันเป็นอะไรที่คลาสสิกดี นี่นะครับสถานีบ้านปากพลีจังหวัดนครนายก ก็แนะนำให้เพื่อนๆรู้จักนะครับผมสถานีเล็กๆขอบคุณสำหรับการรับชมจากเพื่อนๆทุกท่านนะครับแล้วเจอกันในคลิปหน้ากับผมจ่าบอลคนรักรถไฟ สวัสดีครับ